แพนเค้กย้ำตำนานนางเอกเจ็ดวันไม่ได้ทำกันง่ายๆ เผยชีวิตก็มีช่วงที่ยาก ย้อนเล่าถึงตำนานนางเอกเจ็ดวัน กลายเป็นไวรัลที่เรียกเสียงฮือฮาไปทั่วโซเชียล เมื่อโดนสอง mentor มาริยาและแอนโทเนียแซวแรงว่าสมกับที่ครองละครเจ็ดวันเลยค่ะ ในรายการดังทำให้หลายคนหวนนึกถึงยุครุ่งเรืองของนางเอกคนนี้ ที่เคยสร้างปรากฏการณ์นำแสดงละครสามเรื่องรวด จันทร์ถึงอาทิตย์ได้แก่คุณหนูเทวดาหมวยอินเตอร์และสู่แสงตะวันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แถมเธอยังมีโฆษณาที่เธอเป็นพรีเซนเตอร์คั่นอีกเพียบ จนเกิดวลีฮิตติดปากว่าแพนเค้กอยู่รอบตัวเรา ล่าสุดแพนเค้กก็ได้ออกมาเปิดใจกับนายเอนเตอร์เทนถึงเรื่องนี้ว่าการจะได้ครองละครเจ็ดวันในยุคนั้น ต้องขอบคุณคุณแดงสุรางค์เปรมปรีที่ให้โอกาส เพราะเป็นช่วงที่ละครถ่ายไป on air ไปทำให้ได้เห็นเธออยู่บนหน้าจอโทรทัศน์ทุกวันพร้อมกับมีงานอีเวนต์และงานโฆษณาเข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่สนุกและต้องเรียนรู้งานอย่างรวดเร็ว โชคดีที่มีคุณแม่แพมนวลนงคอยดูอยู่ไม่ห่าง นอกจากนี้เธอยังรู้สึกดีใจที่ตำนานของเธอยังคงถูกพูดถึง และดีใจที่แฟนๆทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าจนถึงน้องๆรุ่นใหม่ยังคงชื่นชอบ และให้กำลังใจเสมอทำให้เธอยังคงมีความสุขกับการทำงานที่เธอรักมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะก็เรียกว่าเธอนั้นเป็นนักแสดงที่มากด้วยฝีมือจริงๆ ไม่ว่าจะเวลาผ่านไปนานแค่ไหน เธอก็ยังเก่งและสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน และเธอก็ยังมีผลงานให้เราติดตามและได้เห็นอยู่เป็นประจำบนจอ อย่าลืมติดตามผลงานของเธอกันต่อนะคะ